เป็นคำแนะนำที่ไม่พึงประสงค์ หรือคำแนะนำที่ไม่ได้ร้องขอ ทั้งยังเต็มไปด้วยการเหยียดเชื้อชาติและเหยียดเพศ อีกทั้งยังสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวต่างชาติที่กำลังเดินอยู่ในห้าง ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับอลิส สตรีมเมอร์ชาวเกาหลีใต้ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อบันนี่จิน ซึ่งเธอไปพักผ่อนที่ประเทศสิงคโปร์ และทำการสตรีมสดผ่านโปรแกรม Twitch เพื่อให้เห็นไลฟ์สไตล์ของเธอขณะที่ท่องเที่ยวอยู่ในสิงคโปร์ แต่ขณะที่เธอกำลังเดินออกจากร้านกาแฟ ได้มีหญิงวัยกลางคนเดินปรีเข้ามาเพื่อแสดงความเห็นเกี่ยวกับชุดของเธอ ซึ่งหญิงคนดังกล่าวไม่แม้กระทั่งแนะนำตัวกับอลิส และบทสนทนาก็ได้ยินชัดเจนผ่านสตรีม หญิงวัยกลางคนกล่าวว่า อย่าแต่งตัวแบบนี้ได้ไหม เธอเป็นผู้หญิงที่สวยมาก มันทำให้ภาพลักษณ์ของตัวเองเสื่อมเสีย หลังจากรู้ว่าอลิสมาท่องเที่ยวที่สิงคโปร์ หญิงคนนั้นยังกล่าวอีกว่า สิงคโปร์ปลอดภัยมากนะ แต่คุณคงไม่ต้องการถูกคนอินเดียหรือบังคลาเทศข่มขืน คำแนะนำของหญิงคนนี้ทำให้อลิสตะลึงงัน เธอพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อจบการสนทนาให้เร็วที่สุด และเดินจากไป ในที่สุดเธอก็ทำได้ และมองเข้าไปในกล้องด้วยดวงตาเบิกกว้าง แสดงความตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น